ไปกันที่ประเด็นการเมืองเช้านี้ฮะคุณผู้ชมพรรคแรกเราเริ่มกันที่พรรครวมไทยสร้างชาตินายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์แหละครับคุณผู้ชมไปทำอะไรไปช่วยสสสรัญวุฒิสรัญเกตสสในอดีต
อืม ค่ะ
นะฮะหาเสียงในพื้นที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะฮะคุณผู้ชมได้รับการต้อนรับจากประชาชนท่วมท้นเลยทีเดียวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานคณะกรรมการกำหนดนโยบายและนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมด้วยหัวหน้าพรรคอย่างคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนอกจากนี้ก็มีรัฐมนตรีคู่ใจนะฮะคุณธนกรวังบุญคงชนะมีนายจุติไกรฤกษ์มีนายอนุชาบุรพชัยศรีรองหัวหน้าพรรคลงพื้นที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับได้หาเสียงไปพบกับพี่น้องประชาชนมีประชาชนมารอหลายพันคนเลยทีเดียวโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระบุนะครับบอกว่าตนดีใจที่ได้เห็นความเป็นหนึ่งเดียวของคนอุตรดิตถ์ขอให้ชาวอุตรดิตถ์ทุกคนนะครับช่วยกันดูแลประเทศชาติของเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมใจกันทำงานให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติและที่จะต้องฝากไว้ก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันรักษาไว้วันนี้ตนได้เห็นน้ำใจไมตรีของคนอุตรดิตถ์ด้วยจึงขอฝากพรรครวมไทยสร้างชาติไว้ในอ้อมใจจังหวัดอุตรดิตถ์มีอยู่สามเขตเลือกตั้งต้องได้สสทั้งสามคนขอให้คนอุตรดิตถ์นะครับรวมพลังกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าจะดำเนินการในสภาอะไรจะต้องใช้เสียงข้างมากเพื่อเข้าไปทำงานต่อไปหลังจากทำมาแล้วถ้าได้เสียงมากก็จะทำงานต่อได้ง่ายถัดมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้กล่าวต่อ
อืม
บอกว่าสิ่งที่ตนทำมาแล้วมีจำนวนมากยกจังหวัดนะฮะในส่วนของยกตัวอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละถนนหนทางก็ทำมาแล้วแต่จะทำต่อก็คือขยายให้มากขึ้นทางพรรครวมไทยสร้างชาติมีนโยบายต่างๆจำนวนมากช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อประชาชนเหลือเวลาอีกไม่กี่วันณเวลานี้นับเหลือเวลายี่สิบวันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะถึงวันที่คุณผู้ชมจะไปหย่อนบัตรเลือกตั้งขอให้ตั้งใจไตร่ตรองให้ดีถ้าเดินผ่านนะฮะเดินผิดไปจะนำพาประเทศชาติไปในทางที่ผิดถ้าไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะอยู่กันได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถัดมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ต่อไปแบบนี้ได้พูดกล่าวต่อไปนะครับบอกว่าวันนี้ตนมาอุตรดิตถ์เนี่ยคนอาจจะไม่รู้ว่าตนรักและห่วงใยทุกคนหัวใจของตนอยู่ที่ทุกคนอยู่ที่สถาบันหลักของชาติขอให้ช่วยกันรักษาไว้ขอขอบคุณทุกคนที่ต้องเดินหน้าสู่ยุคใหม่โลกใหม่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวเราต้องมองไปข้างหน้าบอกว่าตนเองเป็นอย่างไรวันนี้ถ้าเรามารวมกันได้เพราะว่าโควิดหายเพราะตนเป็นคนบริหารให้สถานการณ์เหล่านี้ดีขึ้นเป็นปกติโดยเร็วผู้นำประเทศต้องนำประเทศนะครับในสถานการณ์ที่วิกฤตได้ด้วยขณะเดียวกันความมั่นคงก็ต้องมีทหารก็ต้องให้กำลังใจเขาถ้าไม่มีทหารรักษาแผ่นดินไว้จะเป็นอย่างไรดังนั้นต้องดูแลเขาให้ดีด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมบรรยากาศของการอภิปรายเนี่ยช่วงหนึ่งสร้างเสียงเฮฮาแล้วก็ฮือฮาเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับได้อภิปรายขณะที่ระหว่างที่ปราศัยนายสรัญวุฒิสรัญเกตนะครับซึ่งเป็นผู้สมัครสสของอุตรดิตถ์ประกาศหน้าเวทีว่า ประชาชนมารอลุงตู่สามชั่วโมงถ้าไม่รักไม่ศรัทธาไม่มารอลุงมากขนาดนี้
อืม
ทำให้ขณะที่พลเอกประยุทธ์อธิปรายอภิปรายอยู่เนี่ยนะครับตอบสวนกลับทันทีบอกว่าถ้าไม่รักก็ไม่มาเหมือนกันเราต้องมีน้ำใจให้กันและกันเรียกเสียงเฮฮารั่นสนั่นเวทีเลยทีเดียวนะครับ